เมื่อเช้าก็พูดเรื่อง เดี๋ยวนี้เขามีพิธีเรื่องเบิกเนตร เคยได้ยินไหมเบิกเนตรพระพุทธเจ้า เวลาจะสร้างพระพุทธรูปก็จะเบิกเนตร จริงๆเนี่ยโบราณที่เขาเบิกเนตรเนี่ยเขามีนิมิตหมายว่า ให้รู้ พุทธประสงค์ มองพระพักตร์มองพระเนตรของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ให้รู้พุทธประสงค์ว่าพระพุทธเจ้านั้นหวังอะไรในเรา ก็เลยมีกิจกรรมในการเบิกเนตร พระเนตรที่พระพุทธเจ้ามองเราและพระองค์มีความประสงค์ในเราอ่ะ มีความประสงค์อะไร ก็เลยมีกิจกรรมเบิกเนตรเบิกไปเบิกมาเลยกลายว่าถ้าไม่เบิกเนตร พระพุทธเจ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาไปใหญ่เลยทีนี้ มันไปคนละเรื่องเลยทีนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยคือพระพุทธเจ้านั้นน่ะ มีพระเนตรมองที่เรา แล้วก็เราจะไม่อยู่ห่างจากสายพระเนตรของพระองค์ หมายความว่าจะประพฤติปฏิบัติธรรมะของพระองค์ตลอดเวลา และรู้พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะนึกถึงว่า พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พาหิยะทารุจริยะนี่ไม่ทำให้ตถาคตต้องลำบากเลยเงี้ย เราจะได้ไม่เป็นคนดื้อด้านสอนยากว่างั้นเถอะ เราจะเป็นคนว่านอนสอนง่าย โบราณก็ว่าว่านอนไม่ใช่เพราะว่าปุ๊บก็ไปนอน ไม่ใช่งั้นว่าปุ๊บก็ไปก็ว่านอนสอนง่าย พูดผิดพูดถูกกูเชื่อหมดไม่ใช่อย่างนั้น มันมาจากคำว่าโสวจัสตา กับคำว่าโทวจัสตา ไอ้โทวจัสตาเนี่ยองค์ธรรมนี่แก่ทิฏฐิมานะ ทิฏฐิมานะ มันดื้อไงทิฏฐิเนี่ย มันแข็งกระด้างโทวจัสตาแล้วผลักไปหาโทสะด้วย ส่วนโสวจัสตาเนี่ยเป็นชื่อของตัว กายมุทุตาจิตตมุทุตาเป็นประธาน เข้าใจไหมครับ กายมุทุตาจิตตมุทุตาเนี่ยจิตมันอ่อน มันอ่อนในการงานนั้นเป็นกุศล มันจะไม่แข็ง อันนี้พอบอกให้รักษาศีลก็แข็งไม่ยอมรักษา บอกให้สวดมนต์ก็แข็งก็ไม่เชื่อฟังเนี่ยไม่ใช่อันนี้ก็เรียกไม่อ่อน แต่พอบอกกุศลปั๊บเนี่ยมันเหมือนอะไรมันเหมือนเทียนโดนไฟอ่ะอ่อนไปกับกุศล อ่อนไปกับทานอ่อนไปกับศีลอ่อนไปกับสมาธิอ่อนไปกับปัญญาเป็นแบบนี้ ฉะนั้นคำว่าอ่อนเนี่ยทหารเด็ก ทหารกล้าเนี่ยเวลาอยู่ต่อหน้าศัตรูเนี่ยเขาเป็นไง เขากลัวไหมทหารที่ฝึกมาดีไม่กลัวเลย พร้อมที่จะลบลาฆ่าฟันศัตรูได้ทันที แต่พอมาอยู่ต่อหน้าแม่อยู่ต่อหน้าภรรยาอยู่ต่อหน้าลูกเป็นยังไง เขาอ่อนโยน นั้น เหมือนกัน คนที่จิตเป็นกุศลเนี่ยเวลาพูดเรื่องทานศีลภาวนาพูดเรื่องพระรัตนตรัยเขาอ่อนเลยนะ อ่อนก็ไปหาทานหาศีลหาภาวนาอ่อนก็ไปหา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่พอไปกับบาปปุ๊บ โอ้โหเขาแข็งเลยเขาไม่เอาดึงไงก็ไม่ไปจะให้เขาโลภเขาโกรธเขาหลงเขาทุจริตเนี่ยไม่ไปเด็ดขาดเช่นจะให้เขาเกียจค้านไม่เลย อย่างเช่นว่าพอถึงเวลาบิณฑบาตถึงเวลาทำวัดสวดมนต์ปุ๊บเนี่ย เขาจะอ่อนมาทำวัดสวดมนต์เลยนะ เวลาความขี้เกียจบอกว่าเอ้ยอย่าลุกอย่าลุกเนี่ยเขาต้านเลยมึงอย่ามาครอบงำกูกูสู้มึงสู้กูไม่ได้แล้วกูแข็งกับมึงแล้วเข้าใจยัง มันต้านจิตที่เป็นบาปทันทีมันไม่ยอมอ่ะ เช่นความโลภความโกรธความหลงความริษยาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิมาเนี่ยเขาต้านได้ทันทีเลยเข้าใจคำว่าโสวจัสตาไหม มันอ่อน เป็นผู้ แล้วก็ไอ้คำว่าว่าง่ายเนี่ย เอาก็จริงก็เรียกว่าพูดรู้เรื่องได้ง่าย คนบางคนเนี่ยสมมุติว่า บอก หนูมุทิตาช่วยไปพูดกับสามเณร เข้ากล้องเลยดิโอ้ไม่เอา ถามว่าพูดยาก คือพูดยังไงงี้ลักษณะนี้ก็เรียกว่าโทวจัสตา แต่พอบอกให้ไปหาเณรเข้ากล้องแล้วบอกกับโอ้โหยิ้มเลยถามทำไม บอกอะไรแล้วเณรเขารู้ได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายไม่มีต้านเลย พอบอกปั๊บสามเณร นิมนต์สามเณรเข้าห้องเรียนนะฟึบอ๋อพอดีเดี๋ยวทันทีเลย เข้ารีบมาฟัง เนี่ยคือถ้าเป็นกุศลจะไม่มีต้านเลยแต่จะต้านอกุศล ถ้าเนี่ยยอมมุทิตาบอกสามเณร บอกว่า ฟังเพลงไหม โอ้โหต้านปุ๊บไม่ได้ เป็นเณรไปฟังเพลงได้ยังไงเดี๋ยวศีลของเณรขาดหมดในขนาดนั้นเลยนะ โยมพี่นี่มาชักชวนอะไรนี่ตำหนิขึ้นมาเลย ชักชวนให้ศีลของเณรขาดได้ยังไง เป็นคนไม่ดีนะขึ้นมาเลยเข้าใจยัง จะเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าบอกว่าสามเณร อย่าโยมพี่อยากจะสวดมนต์ เดี๋ยวเณรนำให้ เข้ามาเลยโยโสโอภควาอะระหังสัมมาขึ้นมาทันทีเลยเข้าใจยัง เนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าอ่อน อ่อนในกุศลอ่อนในทานศีลว่าแต่แข็ง ปฏิเสธบาปทันทีแล้วไม่มีโอเอด้วยนะ ไม่มีโอเอไปนั่งงอนนั่งโกรธนั่งอะไรไม่มี เนี่ยใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็เคืองโกรธน้อยใจเนี่ยไม่มีเลยเพราะต้าน เข้าใจไง เป็นไปในลักษณะแบบนี้ บางทีเราศึกษาพระธรรมคำสอนกันพวกนี้บางทีเราก็เอามาใช้ไม่เป็นนะสังเกตดูไหมทั้งที่ท่องกันได้นะเนี่ย พวกเนี้ยท่องกันได้หมดเลย แต่พอท่องเสร็จแล้วก็ ไม่รู้ จับสภาพธรรมไม่ได้หาองค์ธรรมไม่เจอ แล้วก็ปฏิบัติไม่ได้เลยแล้วก็ปล่อยให้กิเลสมันครอบงำก็อย่างเมื่อสักเช้าก็เลยบอกว่า คือพอพวกเราสวดมนต์พระอาจารย์ก็จะมายืนดู ทุกเช้า สังเกตดูหน้าตาทุกคน เอ๊ะ แปลกมากเลย คือไม่มีใครแบบประเภทตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นเนี่ยเข้าใจไหม มันแปลก แต่ เอาสมมตินะว่า เดี๋ยววันที่ 2 ธันวาเราจะไปเชียงใหม่กัน เดี๋ยวไปเครื่องบินนะทุกคนฟุบตื่นตาตื่นใจหมดเลย เอาใครจะไปรถใครจะไปเครื่องฟุบไม่ไปเครื่องกันเป็นแถวเป็นแนวเลย เดี๋ยวพระอาจารย์ให้โยมดูแลให้เลยโอ้โหฟุบหมดเลยว่างั้นเนี่ย แล้วก็นึกเอ๊ะ ที่เณรเขาจะไปเนี่ยหรือพระที่จะไปเนี่ยเขาตั้งมั่นในการที่จะไป เฝ้าพระพุทธเจ้าหรือเปล่า หรือเขาต้องการจะไปเที่ยว เวลาชวนไปทะเล ชวนไป ดูน้ำตก ชวนไปดูภูเขาอย่างเช่นเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย แถวภูแถวเขาค้อก็ดีภูทับเบิกก็ดีเนี่ยโอ้โหอากาศมันดีมาก ถ้าพระอาจารย์บอกเอ้า เดี๋ยวจะพาพวกเราไปเขาค้อไปภูทับเบิก แล้วก็ไปพัก อยู่ที่ สถานที่ที่เป็นรีสอร์ท ที่เขาจัดถวายกับพระที่เขาจัดถวายพระอาจารย์ไว้เลยเนี่ย ให้ไปอยู่แบบสบายๆเลย เชื่อไหมคนจะสมัครกันเต็มหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจขึ้นมาทันทีใช่ไหม เอ๊ะแต่ถ้าบอกว่าเอ้าเราจะไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ กันตอนตี 5วันพรุ่งนี้ ถามว่าตอนที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยขอย้ายถึงรีบถึงเร็วๆไหม นอนนี่ตื่น3รอบเลยฟุบถึงหรือยังคือมันแสงสว่างมันเกิดในใจตลอดเลยไหมฟุบฟุบฟุบตลอดเวลาอยากจะรีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าใจจะขาด คิดถึงพระพุทธเจ้ามาก อยากจะไป เอ๊ะเวลาโลภะเกิดขึ้นทำไมมันมีกำลังแรงจัง เกิดความโลภเนี่ยอยากได้เนี่ยแรงมาก กระตือรือร้นมากหรือเวลาโกรธใครหงุดหงิดใครก็แรงมาก ฟุ้งซ่านก็แรงนะสงสัยก็แรงมากผลักมาจนเห็นเลย แต่เวลากุศลเกิด มันทำไมมันเฉยเฉย เอื่อยเอื่อย แล้วมันรู้สึกเซ็งเซ็งนะ ท่านเคยสังเกตดูไหมทำไมกุศลกับอกุศลมันทำไมความแรงมันต่างกัน คำถามคือ เอาก็จริงเนี่ยกุศลเนี่ยมันต้องมีพลังมากกว่าอกุศลหรือมีพลังน้อยกว่า มีมากกว่า แล้วที่มันเกิดกับพวกเราตอนทำวัดตอนฟังธรรมตอนเนี้ย คิดว่ามันใช่กุศลไหม มันใช่ไหม ถ้าใช่แล้วมันทำไมไม่ ปึ้งปึ้งปึ้งมาตลอดใช่ไหมทั้งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิ มันกระเทือนขึ้นมาตลอดมันทำไมไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ หรือมันเป็นอกุศล ที่มันถูกบังคับ แล้วกูมานั่งฟังอะไรเนี่ย กูตอนกินกูก็ตื่นเต้นอยู่นะแต่มานั่งกินแล้วต้องมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยลองสังเกตดูทีว่ามันเคลียร์อกุศลออกได้ยัง ถ้ามันเคลียร์ออกได้จริงๆเนี่ยมันจะผ่องใสมันจะเบิกบานมันจะร่าเริงเลยใช่ไหมกุศลจะเป็นแบบนั้น แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่ท่านต้องไปเช็คให้ดีนะบางทีมันแฝงเขาเรียกมันเสแสร้งแกล้งว่าเป็นกุศลเนี่ย ไอ้โลภะ โทสะโมหะมันเสแสร้งแกล้งว่าเป็นกุศลแล้วมันตีหน้าเศร้า ทำทีทำท่าสงบเสงี่ยม ในใจมันก็เมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่จะจบสักทีกูหงุดหงิดแล้วกูหงุดหงิดแล้ว กูจะไปทำนู่นไปทำนี้ใจมันคิดอย่างนี้ตลอดเนี่ยไอ้นี่มันไม่ใช่กุศลจริงมันไอ้ตัวเสแสร้ง เสนั่นแหละ ตีหน้าเศร้า ทำเป็นเชื่องทำทีทำท่าฟังเนี่ย เข้าใจไหม เราไปโดนอกุศลมันหลอกแล้วทั้งนั้นน่ะ ฉะนั้นฝึกหัด ให้เข้าถึงกุศลให้ได้ ถ้าอย่างนั้นมันจะต้องกระตือรือร้นสิ มันจะต้องมีความสุขดีใช่ไหม อันนี้พระอาจารย์ก็สังเกตดูนะ ตอนที่ท่านมหาเมตตาสอนเนี่ย มีความสุขอยู่คนสอนคนเดียวเอง คนสอนได้กุศลอย่างเดียวไอ้คนฟัง เฮ้ยมันทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมเป็นแบบนั้น มันต้องได้กุศลร่วมกันมันต้องได้ความสุขร่วมกันสิ ใช่ไหม อันนี้ดู พระอาจารย์ก็ดูใน ไม่เห็นก็เลยเดินวนๆมันสังเกตดู เอ๊ะคนสอนก็สอน ตั้งใจ มียิ้มแย้มแจ่มใสถาม แต่เหมือนไม่มีเสียงกระซิบจากสวรรค์ออกมาเลยนั่งเฉย เหมือนแบบไม่อยากรับรู้รับเห็นอะไรด้วยเลย แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนบางทีสักพักก็เดินออก แล้วก็ไปเฮ้ยอยู่ข้างนอกเลย มันทำไมออกมามุมแบบนี้ โอ้กุศลพวกเราเนี่ยมันประหลาดเนี่ยเป็นกุศลมันไม่ใช่กุศลมันเสแสร้งแกล้งมาเป็นกุศลเนี่ยไม่เคยสังเกตจิตบ้างเนี่ย ใช่ไหม มันกระตุ้นยากจังไว้กุศลของพวกเราเนี่ย ทีนี้มันก็เป็นปัญหาสิทีเนี้ย เมื่อกุศลไม่เกิดกับพระเณร แล้วมันก็กระเทือนถึงอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัดนี้ด้วย เขาก็เอ๊ะ สัมผัสกับพระกลุ่มนี้คณะนี้ทำไมมันไม่แวบในใจบ้างใช่ไหม คือมันก็ถูกกดไว้ด้วยอกุศลเนี่ย กุศลมันเกิดมาน้อยนิด มันไหลมาแบบ ลินลินเนี่ยไหลมาแบบลินเหมือนไหลเหมือนน้ำไหลปิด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 เหมือนใจจะขาด กุศลมันไม่พรวดออกมาจริงๆไปกักมันทำไมลองปล่อยให้กุศลมันวิ่งโลดแล่นออกมาทันทีนี้ ให้มันได้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิจริงๆเข้าใจไหมหลวงตา ให้มันกุศลเกิดจริงๆอ่ะ มันรู้สึกตื่นเต้นจริงๆสุขใจจริงๆเบิกบานจริงๆล่าเริงจริงๆที่มันเป็นกุศลเนี่ย อันนี้ดูมันง้อยๆมันสู้โลภะโทสะโมหะไม่ได้เลย เนี่ยคนที่เขาโลภกันคนที่เขาโกรธกันโอ้โหเสียงดังเลยนะสังเกตดูที เนี่ยคนงานที่ทำงานเนี่ย เขาทำด้วยโลภะโทสะโมหะส่วนใหญ่นะเนี่ย เขาโอ้โหทำก็ตั้งมั่นว่าเฮ้ยต้องทำเขาเรียกว่า OT ของเขา แข็งแรงเสียงเฮ้ยเฮ้ยเขาเสียงเขาอย่างนี้จริงๆนะ พระอาจารย์ก็ไปดูเฮ้ย ทำไมอกุศลมันมีกำลังวะ แต่ทำไมกุศลเนี่ยพอให้สามเณรท่อง โสมนัสสะสะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ฮึดฮึดฮึดออกมาเลยอะ ลองดูที่เนี่ยอกุศลทำไมมันแข็งแรงกว่ากุศล บาปมันทำไมแข็งแรงกว่าบุญ ใช่ไหม แปลกประหลาดแล้ว สัมมาทิฏฐิมันต้องชนะมิจฉาทิฏฐิสิ ใช่ไหมล่ะสัมมาสังกัปปะก็ต้องชนะมิจฉาสังกัปปะ อันนี้เราปล่อยให้อกุศลมัน แรงกว่า กุศลได้ยังไง แสดงให้เห็นชัดว่า เราไม่กระตุ้นให้มันกุศลมันเกิดจริงๆ แปลก เห็นอกุศลแข็งแรงมาก เอาเวลาคนเขาโกรธกันเนี่ย เสียงเขาดังไหม
ดังมาก
โอ้โหดังแทบจะฆ่ากันเลยเอาเวลาเมตตาจิตเกิดเลย
เบาอยู่
โอ้ดูยังไงก็ไม่รู้มันไม่มีพลังอะไรออกมาเลย แล้วท่านเชื่อว่ามันเป็นเมตตาจริงหรือแท้ มันไม่เห็นแสดงพลังอะไรออกมาเลยใช่ไหมเวลาความโลภเกิดนี่มันเอาหมดนะเนี่ย ลักขโมยหรืออะไรต่างๆมันเอาหมด แต่พอความไม่โลภเกิดขึ้นมันให้หมดไม่เห็นมีใครให้หมดสักทีเลยให้นิด โอ้มัน ให้ปัญญาหยอดตาไปเลย มันท่านไม่เคยสังเกตบ้างเลย เหมือนกันแล้วพวกเรากุศลเกิดยากพอ พระอาจารย์บอกไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไม่ให้ใช้ iPad แล้วเริ่มหน้าดำ เริ่มหน้าดำ มันน่าจะตื่นเต้นนะใช่ไหมโหดีใจยัง
อยู่
มันเป็นภาระมานานแล้วเว้ยไอ้โทรศัพท์เนี่ย มาอยู่แล้วมันทำให้บาปเกิด แม้พอเอาโทรศัพท์ออกรู้สึกโล่ง เบาไม่ต้องรับภาระเลย ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรับภาระไม่ต้องปวดตาไม่ต้องเมื่อย แล้วก็ร่างกายก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงความทรงจำก็กลับมาได้ท่องหนังสือเรียนหนังสือเต็มที่หูขอบคุณพระอาจารย์มาก อย่าคืนมาเลยพระ <laughs> ถ้าอย่างนั้นยิ่งใช่ไหม แต่สามเณร ศาสนาโสพล เขาบอกว่าพระอาจารย์ครับจะไปบ้านก็มาขอเอาไปพอกลับมา พอตอนเย็นๆก็พระอาจารย์ครับเอามาฝากไว้ พระอาจารย์นึกว่าพระอาจารย์ครับผมให้เขามาฝาก แปลว่ายังไม่ได้ให้
ฝากไว้เฉย
อย่างเงี้ยเขาเริ่ม วางท่าทีทางใจได้ เริ่มไม่ค่อยมีความสุขเล่นเป็นเวลา ที่เป็นประโยชน์จริงๆพระอาจารย์ไม่ได้หวงการเล่นโทรศัพท์เลย การเล่น iPad แต่เอาใช้ประโยชน์จริงๆนั้นสนับสนุนในซ้ำไปให้ทันเหตุการณ์ต้องเจริญกุศลได้ แต่ไม่สนับสนุน มัวเมา แล้วก็ลุ่มหลง ตั้งแต่ได้สิ่งนี้เนี่ยเราเสียศีล เราเสียสมาธิเราเสียปัญญาเราเสียกุศลธรรมจะมีทำไมขว้างทิ้งดีกว่าทบทิ้งให้หมด ถ้าเรามีสิ่งนี้แล้วเนี่ยบาปเกิดกับเรา ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้ามีแล้วมันพัฒนาทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาของเรามีเหอะ สิ่งเหล่านี้มันเอื้อ แต่ถ้ามีแล้วทำให้บาปเราเกิดทำให้ศีลเราขาด ทำให้ความเศร้าหมองเกิดขึ้นทำให้และเป็นปัจจัยทำให้เราไปอบายทุกติวิบัตินรกคุณจะไว้ทำไม ก็ขว้างทิ้งมันไป มีประโยชน์ได้ไงก็คุณเอาบาปมาไว้ มันก็เหมือนมีดเนี่ย เขาไว้หั่นทำประโยชน์ใช่ไหม อันนี้เนี่ยเรื่องเอามีดมาแทงตัวเอง เอามีดมาแทงตัวเอง เหมือนโทรศัพท์มันเป็นเหมือนมีดใช้ประโยชน์ก็ได้เป็นโทษก็ได้เป็นเหมือนปืนเนี่ย ไอ้เนี่ยมันเอามาเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทำให้เอามาป้องกัน ทำให้โจรผู้ร้ายไม่เข้ามาหาเราได้ในปืนเนี่ย แต่ว่าถ้าไว้ไปยิงคนอื่น บาปเลยหรือยิงตัวเองเนี่ย ทำอัตตวินิบาตกรรมแก่ตัวเองนี่เหมือนกันเรามี iPad iPhone เรามีโทรศัพท์ เทคโนโลยีพวกนี้เราเอามาทำอัตตวินิบาตกรรม ตนเอง ฆ่าตัวเอง ฆ่าศีลฆ่าสมาธิฆ่าปัญญา ตัวเองทำให้ตนเองต้องเดือดร้อน ลำบากเอาไปทำบาปอะไรออกมาไปโพสต์เขียนข้อความบาปอะไรเยอะแยะหมด อันนี้ลองคิดดูที บาปมันให้ผลกับกระแสชีวิตเรา ไอ้เพราะมีสิ่งเหล่านี้เราจะเอาไว้ทำไม เราจะไปมันไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรของเธอแล้ว มันเป็นปาปมิตรแล้ว มันทำให้เราเจ็บปวดในสังสารวัฏแล้วเราจะไปทำทำไมใช่ไหม นั้นต้องฉลาดในการสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้ ถ้าจะมีนะ ไม่เคยว่าเลยกับสนับสนุน แต่ถ้ามีแล้วมันมาเป็นปัจจัยแก่การทำบาปก็อย่าเอามาเลย นะเผาทิ้ง ทุบทิ้ง แล้วก็ขว้างทิ้งเนี่ยในน้ำเนี่ยโยนลงไปเลย โยนหรือไม่กล้าโยนเอามาถวายอาจารย์อาจารย์จะช่วยโยนนะ
เดี๋ยวหนูเอาไปไลฟ์สด ต้องการโทรศัพท์ไลฟ์สด
หรือเอามาให้โยมแอนก็ได้โยมแอนยังขาดโทรศัพท์ไลฟ์สดเพราะเมื่อวานไปทำตกน้ำ
สองเครื่อง
สองเครื่องบุ๋มลงน้ำไปเลย อันนี้ก็รักษาของดีไม่เป็นเจอของดีชอบขว้างทิ้ง เจอบาปชอบเอาไว้นี่ก็เสียอีก นะพอเห็นของดีหรือมีนโยบายจะเปลี่ยนของใหม่ก็ไม่รู้ แล้วโยนต่อหน้าพระอาจารย์เลยนะบุ๋มลงต่อหน้าพระอาจารย์เนี่ย เห็นบอกว่าไม่ดีไม่ดีอยู่หลายรอบแล้ว แสดงว่าเป็นเทคนิคได้ไงไม่รู้พระอาจารย์เอามาโยนโทรศัพท์ลงน้ำต่อหน้าต่อตาพระอาจารย์เนี่ย บางทีไม่บางทีก็ไว้ใจยากนะโยมเนี่ย การกระทำบางอย่างบางทีอาจโอ้พระอาจารย์อยากจะได้เครื่องใหม่บางที เป็นอย่างนั้นไหมหรือมันร่วงเอง
มันร่วงเองเจ้าค่ะ
อ๋อ
ใส่กระเป๋าแล้วตอนก้มไปดึงไปดันเรือมันก็ตกลงไปหมด
ไม่ใช่ฉันนึกว่าเธอดึงเข้ามาแล้วก็โยนเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
เป็นอุบัติเหตุค่ะ
อ๋ อ เอองั้นฉันจะรับฟังไว้
แต่ยังไม่เชื่อ
ไม่ใช่อุบายในการที่จะเปลี่ยนของใหม่
ไม่
เพราะเห็นบ่นว่ามันถ่ายแล้วภาพไม่ค่อยดี มันมัวบ้างหรืออะไรอย่างนี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงใช้ได้แค่แป๊บเดียว นั้น คือเขาใช้แบบประเภทที่ ขาดเมตตากรุณาโทรศัพท์ คือขาดการทนุถนอมขาดความละเอียดอ่อน คือเห็นตัวโทรศัพท์แล้วเห็นแล้วสงสารโทรศัพท์ โอ้จับซะจน คือ ตอนที่พระอาจารย์ให้ไปยังสวยอยู่เลย พอมาดูอีกทีพระอาจารย์ไม่อยากดูเลยมันรู้สึกทั้งถลอกปอกเปิดหมดเลย เขาเป็นคนที่มีความอะไรนะ เขาเรียกมีความเมามันและรุนแรงในการใช้ของ โอ้ใช้ของ เนี่ยของพระอาจารย์ใช้มาเท่าไหร่ไม่เห็นนั่นเลย เวลาจะหยิบจะจับแล้วก็จับเบาๆ อันนี้เขาจับแบบแรงมากแล้วก็ใส่กระเป๋าพวดพวดพวดแล้วก็ไปแล้วเดินอย่างกับ เหมือน ไล่เป็ดไล่ทุ่งเขาเหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปแล้วเดินพับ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 ไปแล้วเอาไปเนี่ย เอ๊ะเราก็นึกว่านักปฏิบัติน่าจะมีสติสัมปชัญญะในการเดินหรือสติเขาเร็ว ทำอะไรแล้วเร็วหรือกุศลจะเป็นแบบนี้ กุศลอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ อันนี้ก็แต่จริงๆมันเป็นบุคลิกภาพแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน บุคลิกภาพไม่เหมือนกัน เมื่อวานก็สามเณร ศาสนโสพลสามเณรน้ำมนต์แม่ก็มารับ โยมแม่มารับไปก็เลยถามบอกว่าสอนอะไรโยมแม่บ้าง บอก ไม่ค่อยได้สอน จริงๆแล้วเวลาไปกับโยมแม่ก็ต้องบอกว่าเราเรียนอะไรศึกษาอะไร ไม่ใช่ว่าจำอะไรไม่ได้เลย อย่าไปเล่าเรื่องโลกโลกให้แม่ฟัง ให้เล่าเรื่องธรรมะที่เราฟังทั้งหมด แล้วจำให้ว่า พวกเรา อย่างเมื่อวานนี้ที่โยมมาจำได้ไหม เขาเรียนแค่7 เดือนเองครับ แต่จบหมดเลยครับ เขาฟังแบบดูดฟังแล้วฟังอีกเนี่ยวันละ6 ชั่วโมง ฟังแบบเป็นเหมือนซีรีส์เลย ที่พระอาจารย์บรรยายจุลตีเข้าไว้จุลโทอะไรพวกเนี้ยเขาฟังหมดจบวิถีครับ แล้วสอบว่าไม่เราก็ว่างั้น เขาฟังให้เข้าใจนี่ก็จะมาถามต่อพอจบวิถีแล้วก็จะต่ออะไร ขนาดนั้น นี่เป็นโยมแล้วต้องทำงานด้วยนะ
ลูกก็เลย
ต้องเลี้ยงลูกด้วยลูกก็ซนซน เนี่ย พอมาอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บเขาก็มา เขา ก็มาถามว่ามีพระองค์ไหนเรียนถึงไหนถึงไหนเขาอยากเข้าไปนั่งคุยด้วย เขาบอกเขาไม่ค่อยเก่งพระอาจารย์ก็เลยบอก เลยเฉยๆไว้ไม่อยากให้ไปคุยกับพวกเรา กลัวเขาจะผิดหวัง โอ้มันจำขนาดนั้นก็เอาจริง แต่ก่อนก็ไปสายมูก็เข้ามาสุพรรณหลายครั้งมาเล่นสายมูหลายครั้งแล้วผิดหวังตลอด ต่อมาก็เลยมาเปิดเจอ ธรรมะอันนี้เขาก็เลย จะลองฟังดีไหมเดี๋ยวนี้เขาฟังแล้วก็เข้าใจแล้วแต่นี่มัน7-6 เดือนเนี่ย7 เดือนเนี่ย คนเรา เอ๊ะท่านทวิวัฒโนบวชถึง7 เดือนนี่ยัง อ๋อ4 เดือน น้องตากี่เดือนแล้ว โหปีกว่าแล้วอันนี้เขา7 เดือนเองนะครับจบหมดเลย นี่ไงเจอแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย โอ้ฉะนั้น พวกเราต้องปรับวิธีการศึกษาใหม่ ไอ้ที่เรื่อยๆเฉยๆนะดูดเลยครับ ศึกษาแบบดูดแล้วจำดูดแล้วจำดูดแล้วจำและทำความเข้าใจให้ได้ เพราะว่าต่อไปเนี่ย เชื่อว่าคนที่รู้ปรมัตถธรรมรู้บาลีรู้อะไรต่างๆเนี่ยรู้วินัยทั้งหลายจะทะลักเข้ามาสอบถามพวกเรามากขึ้น เพราะเขานึกว่าพวกเราเนี่ย ใช่ไหมต้องอยู่พวกเราอยู่ใกล้ด้วยไงเป็นแหล่งอย่างเงี้ย เขาต้องคิดว่าเดี๋ยวต้องมาถามพวกเราเนี่ยอย่างสามเณรเนี่ยบวชถ้าเป็นปีแล้วโหจะต้องเก่งกว่าเขาแล้ว เพราะถ้าพูดถึงเรื่องการสอบแล้วสอบมาผ่านได้ พวกนี้ขนาดเขายังไม่สอบเลยใช่ไหม ตรงเนี้ย นี่ต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วนี่ รองรับ และเราสามารถอธิบายต่อยอดให้เขาได้เพราะเขามาถามวิถี แล้วบอกอ๋อโยมวิถีง่ายมากเลย สามเณรบอกเดี๋ยวให้สามเณรไปอธิบายให้ฟัง สามเณรก็ไปก็มั่วเลยทีนี้ <laughs> มั่วเลยแต่เนี้ยอะไรว่าวิถีก็งง เข้าใจยัง เขาได้หมดเลยนะ ปัญจทวารวิถีมโนทวารวิถีสุทธมโนทวารวิถีตถานุวัตการเนี่ยพูดเมื่อวานนี้โอ้ยไปแล้วงานนี้ แล้วบอกโอ้ไม่ธรรมดาเลย
นี่ขนาดไม่ค่อย ไม่ได้มาหาพระอาจารย์เลย
ไม่เคยมาหาเลย เพิ่งมาครั้งแรก นั่งรถมาจากชลบุรี ไม่เคยมาให้สามีขับรถมา งั้นตรงนี้ พวกเราต้องศึกษาแบบให้รู้ให้เข้าใจ นำมาปฏิบัติให้ได้ นี่ตอนนี้กำลังให้ เจ้าแอนก็ติวพวกจุลเอก เดี๋ยวพอติวเสร็จแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาสรุปแล้วเอา มาใช้ยังไง แล้วเอามากำหนดอารมณ์เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณยังไงเดี๋ยวจะบอกวิธี ว่าเขาปฏิบัติกันยังไงเวลาเขาศึกษา ติกามาติกาทุกกามาติกาอภัตตละทุกกามาติกาเป็นต้นเหล่านี้ ไม่ใช่เรียนทิ้ง หรือไม่ใช่จำแล้วทิ้ง นี่จำเอามาใช้แล้วสามารถที่จะมากำหนดเห็น ทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะในช่องทางของติกะเหล่านั้นได้จริงๆหรือทุกกะเหล่านั้นแต่ละทุกกะได้จริงๆและสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราจริงนะ กุศลธรรมามันเกิดขึ้นกับเรานี่แหละ อกุศลธรรมาเกิดขึ้นกับเรานี่แหละอัพยากตาธรรมาเกิดขึ้นกับเรานี่แหละสุขายะทุกขายะอทุกขมสุขายะใช่ไหม วิปากาธรรมามันก็ขึ้นกับเรานี่แหละวิปากธรรมะธรรมาวิปากะ นะวิปากะนะวิปากธรรมะธรรมาเนี่ย เข้าใจยัง อ้าวรับพรกัน